กลับแล้วนะ
สวัสดีครับ ผมนายอนุวัฒน์ หุ่นกลาง วันนี้จะ มาร้องเพลงอนุพันธ์ diff song ครับ การหาอนุพันธ์คือหาความชันต้อง diff หนึ่งครั้ง แทน x ด้วยตัวเลขซ้ำสร้างแล้วเสกได้ตัว m ออกมา หาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้ง y ลบ y 1เท่ากับตัว m
เท่ากับ
คูณเข้าเต็มเต็ม x ลบ x 1 diff ตัวเลขได้0 diff x นะคูณได้1 diff x กำลัง2 3หรือมากกว่านะน้องตบแล้วลบด้วย1 diff ของผลคูณพระเจ้าประคุณหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า diff ของผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่างหารด้วยล่างกำลังสอง ยังไม่พอเราต้อง diff ต่อไม่ท้อไม่ท้อ diff อันดับสองอย่านั่ง
สูง
diff อันดับสูงอย่านั่งตบยุงต้อง diff diff diff
ชื่อชั้นเลขที่
ชื่อนายอนุวัฒน์ หุ่นกลางชั้นม.6/4 เลขที่8ครับ
ครับ มีแขกมาเยี่ยมด้วย